พวกเรากบ
หลาม
วันนี้เราจะลองมาเป็นตำรวจหนึ่งวันนะครับ เย
เย้
้ซึ่งหน้าที่ของเรานะฉลามนะก็คือจะมีคนมาแจ้งความแล้วใช่ไหมแล้วเขาจะบอกลักษณะคนร้ายเว้ยเราแค่สเก็ตภาพแล้วก็จับคนร้ายให้ถูกต้องแค่นี้แหละ
ไม่ตื่นเต้นเลยเจ้ากบฉันอยากยิงโจรมากกว่าเว้ย
ขั้นแรกก็คือมาเลือกตำรวจกันเลยดีกว่านะมาผมจะเลือกคนนี้แล้วกันนะทุกคนครับมาเลือกกันเลยคนนี้เริ่ม มาดูซินี่มีคนมาแจ้งความแล้วลักษณะของคนร้ายก็คือใส่เสื้อสีเขียวนะเราก็ต้องมาระบายสีเขียวกันเลยทุกคนครับนี่สีเขียว
โอ้โหวาดรูปอย่างกับเด็กประถมเลยเจ้ากบ
เว้ย
ทำไมแขนเสื้อไม่เท่ากัน
<laughs> คนร้ายถกแขนเสื้อขึ้นไงเออ
อ๋อ
คนร้ายใส่เสื้อสีเขียวแล้วเป็นลายโดเรมอนใช่ไหมอันนี้เขาไม่ได้บอกอันนี้ว่าเสริม
คนร้ายไปขโมยเสื้อลูกมาใส่หรือเปล่าเนี่ยเจ้ากบ
เอ้ยคนร้ายใส่แว่นสีดำด้วยโอเคใส่แว่นสีดำนี่วาดไปนะครับผมแว่นแบบนี้วงกลมใช่ไหม อ่าแล้วก็เติมนี่เติมปากให้ด้วยคิ้ว <laughs> โอเคกดไปเลยทุกคนครับเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาดูกันซิว่าใครคือคนร้ายนะครับผมคนแรกนี่คือฟันหล่อไม่น่าใช่นะแว่นก็ไม่ได้ใส่ คนนี้ใส่แว่นอยู่แต่ว่าเสื้อไม่ได้สีเขียวนะครับเอ๊ะเอ๊ะ ฉันเจอคนหนึ่งที่พอจะเหมือนแล้วอ่ะนี่คนนี้ไงเนี่ยเสื้อเขียวใส่แว่นเนี่ย
เฮ้ยฉันก็คิดว่าคนนี้เหมือนกันเจ้ากบ
เอองั้นเลือกคนนี้แล้วทุกคนครับมาเลือกมาเลยจับเลยครับผมมือคุณเป็นคนร้ายนะฮะ นี่ติดคุกไปเลยหัวโตแน่นอน และกดรับเงินมานะครับมากดมาเลยครับผมมือ
เอ้ย
ติดคุกไปแล้วนะครับคนหนึ่งนะครับผม เออไปทำคดีอะไรมาครับเนี่ยเฮ้ย <laughs> เป็นอะไรวะเกมเมื่อกี้
<laughs>
เราสามารถใช้เงินหนึ่งร้อยตรงนี้ทุกคนครับในการอัปเกรดได้นะมาดูซิว่ามันอัปเกรดอะไรนะครับผมอัปเกรดเลยนะครับเออ
โอ้โห
อัปเกรดสำนักงานนี่เองทุกคนครับอยากอัปเกรดอีกครั้งไหมต้องดูโฆษณานะครับผมเฮ้ยมันสวยมากเลยนะตรงเนี้ยดูไหมล่ะ
เฮ้ยฉันว่าไม่ต้องหรอกเจ้ากบ
เอ้ยนายไม่อยากไปที่สวยๆแหละ
ไม่อยากเว้ยฉันเป็นคนซกมก
เอ้ย โอเคไม่ดูก็ได้ให้ฉลามดูนี่สิมีคำว่า เอ ดี เอส
เออ
เอาเป็นว่าเราจะมาเติมไม่มีโฆษณาแล้วกันทุกคนครับเพื่อเป็นการแบบว่าไม่เสียเวลานะเออเพราะว่าดูโฆษณามันจะเสียเวลาเกินไป ซื้อโฆษณาไปแล้วเรียบร้อยในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทโอเคมากดเคสต่อไปเลยนะครับผมไปกันต่อเลยจะมีอยู่ทั้งหมดสามเคสทุกคนครับก็คือเป็น The Jigsaw Jumbler นะครับแล้วก็ The Dizzy Intruder ทุกคนครับอันไหนดีวะฉลามในเรื่องอันไหนดี
ฉันขอเลือกจิ๊กซอว์ละกันเจ้ากบ
เขาบอกว่าเธอใส่เสื้อสีส้มเอ้ยนำหน้าว่าเธอแสดงว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
จริงเหรอเนี่ย
ใส่เสื้อสีส้มอย่างนั้นเหรอโอเคเสื้อสีส้มจะตกแต่งให้ดูเท่เลยนี่เสื้อสีส้ม
อย่างกับเสื้อกักวินเลยเจ้ากบ
<laughs> นี่แล้วก็ส่วนเว้าตรงนี้ครับเยอะๆเลยเป็นคนแต่งตัวเซ็กซี่นะเออ
ไอ้ยะ
ดูๆไปนี่เหมือนแบบพระสงฆ์ไงเดี๋ยวขอระบายสีหน่อยให้เต็มๆหน่อยแล้วกันนะเออ เออแค่นี้พอขี้เกียจแล้ว และต่อไปคือมีผมสีบลอนด์นะครับผมนี่ผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้ฉลามดูผมสีทอง
เฮ้ยเส้นบะหมี่
ประมาณนี้แล้วกันนะผู้หญิงคนนี้โอเคมาดูซิว่าใครหน้าตาเหมือนคนแรกที่สุดนะทุกคนอืมผมสีทองนั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อแต่เสื้อไม่ส้มเสื้อไม่ส้ม
เอ้ยอันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมไม่มีคนคล้ายเลยวะ
เจ้ากบฉันรู้สึกว่าเราอาจจะฟังคำอธิบายผิดเว้ยตอนแรกอะ
ทำไม
เหมือนฉันเห็นคำว่า skirt ด้วยข้างหลังน่ะที่มันแปลว่ากระโปรงฉันไม่แน่ใจว่าฉันอ่านถูกหรือเปล่า
เอ้ยเออว่ะคือเราวาดผิดอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเนี่ยคนนี้แหละเจ้ากบ
เออคนนี้ก็มีส่วนนะเนี่ยสีส้มเนี่ยตรงเนี้ย
จับเล
จับเลยโอ้โหไม่นะทำงานตำรวจผิดพลาดอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนวาดผิดนะครับโอเคจับเลยใช่ไหม
ย แย่เลย
เออใช่ว่ะใช่ว่ะใช่ว่ะ
แย่เอ้ยแย่เลยเจ้ากบตำรวจไม่เก่งภาษาอังกฤษ
<laughs> จับมาแล้วสองคนต่อไปต้องอ่านดีๆนะเออเราสามารถเอาชุดใหม่ได้ทุกคนครับนี่แต่ต้องดูโฆษณานะคะเอาล่ะมาอันนี้ต่อเลยคืออะไรครับเนี่ยเขาให้เราทำอะไรครับเนี่ยตรงเนี้ยมีให้อยู่คุกต่อไปด้วยแล้วก็นี่คือปล่อยตัวแหละปั๊มทุกคนครับปั๊มเออ
เฮ้ยเฮ้ย
Keep out of trouble ใช่ไหมเป็นปัญหาออกจากปัญหาใช่ไหมฉลามคืออะไรวะ
ฉันแปลได้ว่าเก็บให้พ้นจากปัญหาเว้ยเจ้ากบ
เออและอันที่สองอ่ะฟังเพลงแบบเงียบๆใช่ไหม
ใช่
อันที่สามคือทำงาน
ใช่ทำงานให้เรือนจำนะเจ้ากบ
อ๋อเหมือนอันนี้คือเป็น report ของคนนี้นะครับผมซึ่งเราจะสามารถให้เขาอยู่ในคุกต่อได้หรือจะปล่อยตัวเขาใช่ไหมอันเนี้ย
เฮ้ยฉันว่าเขาดูสำนึกแล้วนะเจ้ากบ
เอองั้นปล่อยตัวไปเลยไปโอเคปล่อยไปนะครับผม เอ๊ดีใจใช่ไหมอย่าไปทำผิดอีกนะเว้ยเคสต่อไปเลยนะครับผมโอเคเอาอันแรกแล้วกันนะขี้เกียจอ่านแล้ว
เออ
The intruder was very dizzy dizzy ที่แปลว่าเวียนหัวใช่ไหมวิงเวียนศีรษะอะไรประมาณเนี้ย
งั้นฉันขอแปล intruder ก่อนนะเจ้ากบ
เออ intruder แปลว่าอะไร เอ้ยคลิปนี้เป็นคลิปเรียนภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ผู้บุกรุกเว้ย
อ๋อผู้บุกรุกมีอาการมึนเมาใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะเราจะว่าเป็นมึนเมาแล้วกันนะทุกคนนี่มึนเมา ใช่ไหมมึนเมาไหม เขาใส่หมวกสีน้ำตาลมีสองข้อสังเกตทุกคนครับก็คือมีการมึนเมาแล้วก็ใส่หมวกสีน้ำตาลนะครับโอเคครับมาดูซิว่าคือใคร นี่ไงมึนเมาคนแรกคนนี้หมวกสีน้ำตาลแต่ไม่มึนเมา
เฮ้ย
ส่วนคนนี้ยิ่งไม่เกี่ยวเลยนี่
<laughs>
นี่
เฮ้ย
หมวกสีน้ำตาลมีอาการมึนเมาเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ คนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหลับอยู่
<chuckles>
เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นคนนี้แหละมั้งเนี่ยเนี่ยหมวกสีน้ำตาลนะครับผมแล้วก็มีการมึนเมาใช่ไหม
จ่าครับจากการตัดสินใจของผมนี่ผมว่าคนนี้แหละครับคนร้าย
เอ้ยจับเลยไปแหละ
จับเลย
จับเลยไปเข้าคุก ไปอยู่คุกเลยไอ้เจ้าเมาเรียบร้อยทุกคนครับถูกต้องนะครับผม มาอัปเกรดตรงนี้แล้วกันนะสองร้อยห้าสิบโอเคเพิ่มโทรศัพท์มานะครับผมเอาไว้โทรได้นะจะอัปเกรดอีกครั้งไหมโอเคไหมมามีคนมาแจ้งความแล้วว่าไงครับเขาบอกว่าโจรคนนี้มีผมสีแดงนะครับโอเคได้เลยผมสีแดงเอาทรงไหนดีวะฉลาม
ทรงซุปเปอร์ไซย่ายังไงเล่า
เนี่ยนะ
เออโอ้โหโคตรเท่เลยเจ้ากบ
เออนี่เท่มากต่อไปนะฮะเขาบอกว่า
โอ้ย
freckle แปลว่าอะไรฉลามไปแปลซิมีอะไรอยู่บนหน้าเนี่ย
โอเค มีกะเจ้ากบ
อ๋อมีกลาโอเคครับได้เลยมีกาบนหน้า
เฮ้ย กระเป๋าหรือกระดุม
เฮ้ย
ใช่ <chuckles> ไอตัวอะไรมาขี้ใส่หน้าเขานะเจ้ากบ
<laughs> They also had a tie on คืออะไรวะเนี่ยทุกคนครับมีเนคไทเหรอ
เดี๋ยวฉันขอแปลแป๊บนะเจ้ากบ พวกเขายังผูกเนคไทด้วย
อ๋อเออนี่ไงเนคไทนะครับมีเนคไทผูกด้วยเอ้ยพวกเขาแสดงมีหลายคนแหละเอ๊ะ
เฮ้ย
เออเนคไทลายชมพูด้วยอะเสือไหม
<chuckles>
มาดูซิว่าใครหน้าตาเหมือนคนร้ายอืมพวกเขาใช่ไหมนี่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าโอ้โหดูสิ
เอ้ย เฮ้ยคนสีม่วงมีเนคไทเจ้ากบ
มีเนคไทแต่ว่าผมไม่สีแดงเออนี่คนนี้มีกะนะครับอย่าลืมว่าต้องมีกะด้วย
ทางด้านขวาของผู้หญิงนะเจ้ากบ
เนี่ย
ใช่
ทำไมผมมันดูสีส้มมันดูไม่สีแดงเลย
ฉันก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามีทุกอย่างครบเลยนะเว้ย
มีกระผมสีส้มๆแล้วก็อ๋อเขาอาจจะดูผิดใช่ไหมคนที่มาแจ้งความไหม
อาจจะใช่ก็ได้นะอาจจะเป็นตอนมืดอะไรแบบเนี้ย
งั้นคนนี้แหละทุกคนครับจับมาเลยผมสีส้มกับสีแดงมีความคล้ายกันถูกต้องไหมคนนี้เอ้ยถูกต้อง
เอ้ ย
เอ้ยโดนจับไปแล้วคนที่สี่นะครับผมคนนี้ก็ยังเมาอยู่เหมือนเดิมไปเคสต่อไปเลย มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเคสนี้เขามีผมสีน้ำตาลสว่างใช่ไหม light brown ก็คือเป็นน้ำตาลที่สว่างนะเออเฮอนะครับเฮอแปลว่าเธอนะครับผมทำผมแบบนี้ก่อนไม่รู้ว่าถูกไหมนะทำไว้ก่อนวาดไว้ก่อน
ไม่มีใครผมอย่างนี้หรอกเจ้ากบ
<laughs> แล้วก็ต่อไปคืออะไร มีตาที่ดูบ้าเหรอ crazy eye ดูเป็นบ้าแบบตาที่ดูแบบโรคจิตอะไรประมาณนี้ไหมอันนี้เมื่อลอยบ้า
วาดไฟให้ดวงตาไงเจ้ากบ <chuckles>
and she was in อะไรเนี่ย แปลสิ
โอเค มันแปลว่าปลอมเจ้ากบคำสุดท้ายอ่ะ
มันมีคำแปลอื่นไหมลองดูซิมันจะมีแปลคำอื่นด้วย
อ่าก็มีปิดบังแฝงนะ
เออชีดูปลอม
แบบปกปิดร่างกายหรือเปล่า
เฮ้ยเออว่ะอาจจะใส่หน้ากากก็ได้นะลองดูดิปิดอย่างนี้ป่ะนี่ใส่แมสอย่างนี้เปล่า
โอ้โหหุยดูผู้ร้ายมากเจ้ากบ
อ่ะลองดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงทุกคนครับนี่เปล่ามีตาบ้านี่เห็นไหมตาบ้าไหนดูซิ
เอ้ย
เฮ้ยนี่หรือเปล่าดูปลอมดูปลอมแต่ตาไม่บ้าว่ะคนนี้โอ้โหคนนี้นี่ไม่ได้อาบน้ำมานะครับ
เฮ้ย ฉันว่าคนต่อไปนี่มีแววสุดๆเลยเจ้ากบ <chuckles>
ผมสีน้ำตาลสว่างใช่ไหมดวงตาที่บ้าแล้วก็ดูปกปิดด้วยเฮ้ยเฮ้ย มีแววมีแววคนนี้มีแววอันอื่นดูไม่ใช่เลยทุกคนครับดูสิคนนี้แหละผมว่าแน่นอนโอเคเอาเลยจับเลยฉลามจับไป ดูสิ เฮ้
เออ ย
ตำรวจที่ดีจับถูกทุกคน
นายลองจับผิดสักคนไหมเจ้ากบ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากผิดอ่ะเดี๋ยวมันเสียเครดิต
ไม่เป็นไรนะเจ้ากบก็แค่จับแพ้เองนะเว้ย
เอ้ยไหนจะลองดูก็ได้เออจับผิดดูสักคนหนึ่งไหนนี่ชอบให้ฉันทำอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีนะเฮ้ย
อันแรกก็คือเถียงกับเจ้าหน้าที่เรือนจำ
เอ้ยอันนี้นิสัยไม่ดี
อันที่สองก็คือทำทรัพย์สินเสียหายน่ะ
เอ้ยอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่
อันที่สามก็คือทำให้เซลล์เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
<laughs> แค่สองข้อแรกก็คือเอออยู่ในคุกต่อไปแหละอ่ะเรียบร้อยไม่ต้องออกนะนิสัยไม่ดีขนาดนี้ดูดิขี้โมโหด้วยเนี่ยดูเออ
เฮ้ย
มาอัปเกรดตรงนี้สี่ร้อยบาทโอเคเพิ่มนี่ไหมครับแล็ปท็อปไปเคสต่อไปเลยนะตรงนี้เขาบอกว่าขโมยคนเนี่ยสวม purple เอ๊ะแล้วสวมอะไรอะเสื้อเหลืองกางเกงหรือทั้งตัว
ไม่รู้เขาบอกว่าสวมเฉยๆอ่ะอาจจะเป็นหมวกก็ได้มั้ง
โอเคลองไปเสื้อก่อนแล้วกันนะมีเน็กไทด้วยนะครับผมใช่ไหม
ฉันว่าไม่น่าใช่นะเจ้ากบ <laughs> เธอมัดผมเจ้ากบ
เออลองแปลสิ เออมัดผมยังไงวะเนี่ยอะแบบกุมารทองไหม
ใช่
นี่
โอ้
ประมาณนี้น่าจะได้นะอ่ะดูซิว่าจะเหมือนใครคนนี้ไม่น่าใช่สองนี่ก็ไม่มัดผมนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
น่าสงสัยนะเรานี่
โอ้ยฉันว่ามีคนเดียวแล้วล่ะเจ้ากบ
เออคนนี้แน่นอนแต่ลองจับผิดดูไหมล่ะ
เฮ้ยเอาเลยจับซันตาคลอสนะเจ้ากบ
เออคนนี้น่าจับมากเลยจับเลยทุกคนครับมาซานตาคลอสขอทดลองหน่อยนะครับผมจับผิดดู นี่ไงจับผิด
อ้าวแค่เนี้ย
มันก็จะขึ้นว่าคุณผิดอ๋อโอเคโอเคต้องมาจับใหม่นะครับอืมคนนี้แหละจับเลย ไปอยู่ในคุกซะน้องสาว
เฮ้ยติดคุกหัวโตซะเถอะ
อัปเกรดตรงนี้เลยห้าร้อยห้าสิบนะครับผมเออที่นั่งเริ่มมีอะไรเยอะแยะแล้ว วี ไอ พี นี่คืออะไรเนี่ยครับเนี่ย
เกมนี้จะไม่ต้องมี วี ไอ พี ด้วยเหรอเนี่ย
เออนั่นสิจะมีไม่มีโฆษณานะครับผมแล้วก็จะมีคูณสองจะมีชุด วี ไอ พี นะครับแล้วก็จะมีเป็น Exclusive ก็คือเป็นตำรวจพิเศษนะที่มีสุนัขอยู่ด้วย
โอ้โห
ถามว่าเอาไหมไม่เอา โอเคกด next case ไปเลยอันต่อไปนะฮะ
เจ๊
เฮ้ย
<laughs> อะไรเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นฝนตกงั้นเหรอ
เฮ้ยวันนั้นฝนตกแสดงว่าต้องเปียก
เราไม่ต้องวาดอะไรก็ได้มั้งเจ้ากบ
อ่ะอ่ะวันนั้นฝนตกเอาวาดให้ก็ได้ นี่ฝนตก โอเคประมาณนี้แล้วก็เขาใส่เสื้อโค้ทนะครับ
นี่มันเสื้อโค้ทอะไรเนี่ยเจ้ากบ
เนี่ยกันฝนกันฝนไม่หนึ่งช่วยจะวาดก่อนอ่ะ น่าจะได้น่าจะได้
เขาบอกว่าและเธอสวมสีม่วงนะเจ้ากบ
สวมสีม่วงเสื้อแหละ
เอออาจจะเป็นชุดกันฝนสีม่วงก็ได้นะเว้ย
โอเคได้อ่ะเปลี่ยนสีประมาณนี้ก่อนทุกคนครับเละมาก มาดูซิว่าคือใครสวมเสื้อโค้ทแล้วก็มีสีม่วงนะเออคนที่น่าสงสัยที่สุดก็น่าจะเป็นคนนี้เลยป่ะเนี่ย
เออจริงด้วยเจ้ากบดูดิมีฝนด้วยเว้ย
เออเนี่ยฝนตกเสื้อเปียกอยู่เนี่ยแล้วก็ใส่สีม่วงด้วยแล้วก็เสื้อโค้ทนะครับผม
นี่คนนี้แหละเจ้ากบเอาเลย
ใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จับมา โอ
เอ้ อ
ไปอยู่ในคุกซาไปเคสต่อไปอันนี้ฉันคิดว่าพวกเขาใส่เสื้อสีน้ำเงินหรือสีเขียวนี่แหละเอ้ยแล้วสรุปคือสีอะไรวะ
นี่เขาไม่แน่ใจหรือเนี่ย
งั้นเราจะทำเป็นว่าสองสีแล้วละกัน
<chuckles>
อ่ะเขียวแล้วก็น้ำเงิน
โอ้โหจะแบ่งซ้ายขวาก็ไม่ได้นะเจ้ากบ
<laughs> เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยเออเขียวน้ำเงินเขียวน้ำเงินแล้วก็มีหนวดสีน้ำตาลด้วยใช่ไหมน้ำตาลเข้มนี่ว่าหนวด
อย่างกับขนจมูก <chuckles>
มาดูซิว่าใครเข้าข่ายคนร้ายมากที่สุดไม่เสื้อสีน้ำเงินก็เสื้อสีเขียวอย่างนั้นนะโอ้โหแล้วดูสีใส่สีน้ำเงินมากันเต็มเลยสีเขียวด้วยขอลองดูซิอันนี้สีม่วงไม่ใช่แล้วตัดไปหนึ่งนะครับผมนี่
เฮ้ย
นี่ไงน้ำเงินนี่กางเกงเขียวด้วย
เฮ้ย ลองดูคนอื่นก่อนเจ้ากบ
อันนี้ก็มีหมวกไม่มีหนวด
เฮ้ย จริงด้วย ฉันว่าคนนั้นแหละเจ้ากบ
เนี่ยคนเนี้ยแหละใช่เลยจับมาเลยเออถูกต้อง
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้จับมาแปดคนแล้วทุกคนครับ
พวกเรานี่มันสุดยอดตำรวจจริงๆนะเนี่ย
ใช่เอ้ยมีรายงานของคนนี้มานะครับผมอันนี้คือเต็มใจทำงานใช่ไหมอ่าเท่าที่จำได้นะอันที่สองคือไม่เคยพยายามจะหนีนะครับแล้วก็อันนี้คือทำความสะอาดเสื้อแล้วก็ที่นอนนะเฮ้ยคนนี้คนดีจังวะ
เฮ้ย เขาอาจจะแค่เมาเฉยๆก็ได้เลยทำผิด
เออนั่นสิแต่ตัวจริงก็อาจจะเป็นคนดีโอเคงั้นปล่อยไปเลยทุกคนครับไปคนดี ขนาดดีใจยังเมาอะ
โอ้โห
มาอัปเกรดตัวนี้ทุกคนครับเออเพิ่มรูปภาพมานะก็เป็นว่าตำรวจขอไปพักกินข้าวกันแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคือเกมนี้ก็สนุกมากเลยนะฉลามนะ
ใช่ แถมได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะเว้ย
เออใช่ทุกคนครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนครับไปแล้ว
บ๊ายบาย